พบกับรายการ PR3 Talk ทุกวันจันทร์ทางไทยทีวีสาม ดอท คอม นะคะ
สวัสดีค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
สวัสดีครับ และผม พี อาร์ นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่สร้างกระชับรู้เรื่อง
ที่จะเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ พีอาร์
พี อาร์ทรี Talk คุณบัวเล็กครับวันศุกร์นี้เป็นวันอะไรรู้หรือเปล่าครับ
ทรี Talk ก็วันคริสต์มาสเนี่ยคะ
แล้วคุณบัวเล็กเตรียมซื้อของขวัญอะไรหรือยังครับ
ก็มีบ้างนะคะ ก็มีซื้อของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่รวมกับของขวัญปีใหม่
เอ๊ะแล้วอย่างนี้ผมจะได้อะไรจากคุณบัวเล็ก
แม่ไม่มีหรอกค่ะเพราะโบเล็กอะไม่ใช่ซานตาคลอสนะคะ
ใจร้าย
ช่วงจ้าจ้าสาว พี อาร์ ข่าวแรกวันนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามรวมทีมผู้ประกาศข่าวและนักแสดงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากช่องสามเข้าร่วมในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ช่องสามเข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad เพื่อแสดงความจงรักภักดีพร้อมร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเป็นประธานนำขบวนประชาชนปั่นจักรยานโดยเริ่มต้นเส้นทางสิริมงคลที่บริเวณพระลานพระราชวังดุสิตเส้นทางปั่นรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรและสิ้นสุดที่บริเวณลานพระราชวังดุสิตประชาชนชาวไทยที่ร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติทุกคนก็ต่างปลื้มปิติที่ได้รวมพลังถวายความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นที่เคารพรักและศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติอีกด้วยสองนักแสดงพาห้ากุลธิดาร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมพุทธคยาณแดนพุทธภูมิประเทศอินเดียแต่จะเป็นใครกันบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าอิ่มบุญอิ่มใจกันสุดๆกับคณะเว็บไซต์ไทยทีวีสาม ดอท คอม และรายการชีวิตไม่สิ้นหวังที่ได้นำกุลบุตรกุลธิดาจำนวนห้าคนไปร่วมปฏิบัติธรรมที่พุทธคยาแดนตรัสรู้ประเทศอินเดียพร้อมกับพี่เลี้ยงใจดีอย่างมะปรางวิลาการและเฟิร์สพลดาที่ได้เดินทางไปสักการะสังเวชนียสถานถึงสองแห่งได้แก่พุทธคยาหรือที่ตรัสรู้และสารนาถหรือที่ปฐมเทศนารวมถึงได้เดินทางไปเขาดงคสิริที่บำเพ็ญทุกขกิริยาเมืองพาราณสีร่องเรือในแม่น้ำคงคาเพื่อสัมผัสวิถีชีวิตของคนอินเดียอีกด้วย จะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วนะคะสำหรับกิจกรรม Happy สองพันสิบหก with ไทยทีวีสาม ดอท คอม ใครที่อยากได้ของขวัญจากพี่บอย พี่เกรซและน้องเต้ยโอกาสสุดท้ายแล้วเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
Happy สองพันสิบหก with ไทยทีวี สาม ดอท คอม นะคะ กิจกรรมดีๆ
ที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถได้ของขวัญปีใหม่นะฮะจาก
ผมคุณบอยปกรณ์และก็น้องเต้ยจรินพรนะครับเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะฮะ
ใครที่ยังไม่มีที่เที่ยวเข้าดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โบเล็กมีงานปาร์ตี้เลิศๆมาฝากแฟนๆรายการ PR Talk ด้วยล่ะค่ะ หน้าหนาวปีนี้ปาริโอเขาใหญ่ขอเชิญคุณมาสัมผัสลมหนาวท่ามกลางขุนเขากับงานปาริโอฮิปปี้โอ New Year Countdown สองพันสิบหก ในสไตล์ฮิปปี้โพกผ้าผูกผมห้อยกระดิ่งฟรุ้งฟริ้งกระโปรงยาว ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สนุกไปกับกิจกรรมแบบฮิปปี้ ยี่สิบสี่ อาทิเช่น โชว์สุดสนุกสนานและสวยงามพบสินค้าเก๋ๆสไตล์ unique ชมศิลปะจากกลุ่มศิลปิน รับฟังมินิคอนเสิร์ตจากหลากหลายวงดนตรี และร่วมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษเมื่อซื้อสินค้าจากภายในร้านปาริโอเขาใหญ่ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook We Love Palio
พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ เพื่อให้เข้ากับฤดูหนาวนะครับ ผมก็เลยไปเผือกมาว่าถ้าถึงหน้าหนาวเนี่ยเหล่าดาราเขาจะคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรก จะรอช้าทำไมล่ะครับ ไปชมกันเลย
อ่าสำหรับผมนะครับถ้านึกถึงหน้าหนาวเนี่ยผมก็จะนึกถึงพวกยอดเขาเพราะว่าบรรยากาศตามยอดเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบรรยากาศที่เย็นสบายอะเหมาะแก่การพาครอบครัวไปเที่ยวไปสังสรรค์อย่างเงี้ยครับก็ถ้าเป็นตัวผมเนี่ยผมก็จะชอบไปพวกเชียงใหม่เชียงรายม่อนแจ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็หน้าหนาวนะคะแค่นึกถึงถุงมือกับถุงเท้าค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบเวลาหนาวแล้วมันจะแบบชอบหนาวมือหนาวเท้าอะไรเงี้ย
ถ้านึกถึงหน้าหนาวนะครับ ผมนึกถึงหน้าร้อนครับ เพราะว่าหน้าหนาว หนาวยังไง มันก็ร้อนอยู่ดีนะครับผม ผมไม่เคยเห็นมันจะหนาวเลยครับ ผมเห็นมีแต่หน้าร้อนครับสามฤดูร้อนหมดเลยครับ ร้อนร้อนแล้วก็ร้อนครับผม นะ
หน้าหนาวคิดถึงเลยก็คือคน ข้างๆกาย <laughs> คอยกอดอยู่ข้างๆกายครับ แล้วก็เหมือนแบบเอาเสื้อหนาวไปกอดให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
หน้าหนาวเหรอคะเค้กจะนึกถึง ไอเนี่ย เอ่อมาม่าค่ะ มาม่าเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆเค้กจะชอบไปกินมาม่าบนดอยอินทนนท์นะคะตอนหน้าหนาว เป็นอะไรที่แบบฟินมาก
หน้าหนาวนี้เคนก็นึกถึงทะเลหมอกเป็นอย่างแรกครับ ก็ชอบด้วยอยากอยากไปดู ยังไม่เคยเห็นเลย ครับผม
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง พี อาร์ จัดไป
แล้วถ้าใครนะครับอยากได้โปสเตอร์สวยๆจากละครไฟล้างไฟ
และเสื้อยืดสวยๆจากละครเรื่องพลับพลึงสีชมพู อย่ารอช้าเข้าไปร่วมสนุกที่เว็บไซต์ไทยทีวีสาม ดอท คอม สแลชกิจกรรมช่องสาม มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทุกวันไหนนะครับ
ทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มทาง
ไทยทีวีสาม ดอท คอม
สวัสดีค่ะ หนูนาเองค่ะวันนี้นะคะ หนูนาก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ดูตามรักคืนใจกันนะคะ ตอนนี้หนูนาก็เข้าไปในไร่เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะเริ่มทำงานกันแล้วมาดูนะคะว่าหนูนาจะทำไร่เป็นยังไงบ้างนะคะ จะทำอะไรของเขาพังบ้างไงก็มาช่วยให้กำลังใจหนูนาในการตามหาพ่อด้วยนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารค่ะ ทางช่องสาม